น้ำด้วยนะครับ
ถ้างั้นน้ำที่นี่แรงอยู่
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องของเรานะคะ กำลังนะคะ น้ำกำลังจะไหลแล้วนะคะ ที่พุทธวจนะป่าแพงนะคะ เห็นไหมคะทุกคนจะเห็นสีดำของคาร์บอนนะคะ ของไส้คาร์บอนนะคะ
วิธีกดนะครับหลวงพ่อ
ค่ะก็เราก็กำลังจะไล่น้ำนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะคะ
หลักๆก็คือเปิดวาล์วน้ำก่อน
ที่ อำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลนะคะ
แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ
อืม
พวกเราอย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้แจ๊ดก็กำลัง
ใช้
บอกวิธีการนะคะ
ตัวนิ่มๆนะครับถ้าใช้เล็บมันจะแตกกดจนกว่าน้ำจะไหลนะครับก็กด
ที่จะ ใช้น้ำ แมกเนติกนะคะค่ะ ให้พระอาจารย์ลองนะคะ
ทีนี้ว่ากดจนกว่าน้ำจะไหล
ครับแล้วก็ปล่อยมือครับครับเขาจะตั้งไว้3
ค่ะ เห็นไหม
ถึง 5 นาที
ค่ะ
3 ถึง 5 นาทีเขาจะตัดของเขาเอง
อ๋อ
ส่วนและอีกแบบนึงก็คือ
ค่ะ
ครับอีกแบบนึงนี่ครับเซนเซอร์
มีสองแบบนะคะ
ถือแก้วนะครับกับขวดเล็กใช้มือซ้ายนะครับแต่ถ้าใช้มือขวามันไม่ถูกเซนเซอร์
เยี่ยมเยี่ยมยอดนะคะ
อ๋อใช้แก้วน้ำมือซ้ายมามันจะไหลเลย
แก้ว ครับไหลเลยครับใช้
ค่ะ
อ่า
แก้วกับขวดเล็กนะครับ ถ้าเป็นขวดใหญ่มันจะหนักจะ
อันนี้จะ
โอ้
ดึงออกก็ได้
ช่าง
ค่ะ
หรือจะดึงลง
วิเศษอะไรแท้ขนาดนี้ล่ะ
ครับผม
จริงค่ะพระอาจารย์
แล้ว ปุ่ม
เออ
ค่ะ
นี้กับปุ่มนี้ไม่ต้องไปกดนะครับหลวงพ่อ
สามตัวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะ
ครับ ตัวไม่ต้องกดแต่ปุ่มเดียวครับเปิดปิดปุ่มเดียว
สีเขียวเปิดแล้วก็ปิดเบาๆช้าๆค่ะพระอาจารย์ลองใหม่นะคะ
ครับ เดี๋ยวลอง กดใหม่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยมือเลยครับ
ปล่อยมือค่ะ
ถ้าน้ำไหลปุ๊บเราก็ปล่อยมือ
ทีนี้ก็จะไหลอยู่3 ถึง 5 นาที
ครับแต่ถ้าเราจะหยุดก่อนแล้วก็กดอีกรอบครับ
ใช่ค่ะ ลองกด
อ๋อ
ลองใหม่
ใหม่ค่ะพระอาจารย์
กดจนกว่าน้ำจะหยุดนะครับแล้วก็ปล่อยแค่นี้แหละครับ
ค่ะ นี่สุดยอดแล้วทีนี้
ครับ นอกนั้นก็เดี๋ยวไล่น้ำก่อน
พระอาจารย์ลองแบบสั้นๆดูนะคะลองแบบสั้นดูเอามือ
แบบไหน
เอายื่นมือ
เมื่อกี้ค่ะ ด้านล่าง
ครับ
อ๋อ่
นี เห็นไหม
สาธุเลย
อันนี้ได้ระบบเซ็นเซอร์
ถ้าเราถือแก้วแต่มือเราไม่ไปถูกเซ็นเซอร์น้ำก็ไม่ไหลใส่แก้วครับ
นะคะ น้ำไม่ไหลเพราะว่าเซ็นเซอร์
ว่า
ครับ
อยู่ด้านซ้ายค่ะเห็นไหมฮะนั่นอาจารย์ลองเอาแก้วมาให้พระอาจารย์ถือหน่อยเร็ว
สาธุ อ่า
ลองดูนะคะ นั่นละ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ก็
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย
ใช่ค่ะก็มีฐานไงคะพระอาจารย์ฐานอยู่ข้างนี้
เหรอ
ฐานสี่ก้อนเป็นนวัตกรรมใช่ค่ะเป็นปีค่ะพระอาจารย์
นี่ใช่ไหม อ๋อ
เป็นปีอะค่ะฐาน A อะไรนะฐาน A อะไรนะแจ๊ด
ใช่ครับ
ฐาน A อะไรนะ
อ๋อ 2A 4ก้อนครับตัวนี้จะเล็กไปเลยครับเดี๋ยวหลวงพ่อถือแก้วไป
2A 4 ก้อนค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะหลวงพ่อลองดูนะคะ
แล้วก็จะถือปุ๊บ
ทุกคนเชิญค่ะแม่
ถือประมาณนี้นะครับ
จ้ามาดูจ้าแม่ใกล้เสร็จแล้วจ้า
ครับเพราะมือต้องถูก
ล่าเรียบร้อยเลย
เซ็นเซอร์เขาจะดึงออก ดึงแบบนี้ก็ได้ครับ
นะคะยังชิมไม่ได้ต้องไล่ก่อนรอดูน้ำไหลก่อนค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับหลวงพ่อ ผมยังไม่ได้ไล่น้ำ
สอนพระอาจารย์ก่อน
ผมลืมไป
อย่าเพิ่งฉันนะคะ รดน้ำต้นไม้ไปเลยจ้า
เดี๋ยวครับผม
พระอาจารย์ฉันเลยบอก
ยัง
ไม่
โอ้ยหนูว่า
ขอแค่ทดลองครับ
อาจารย์พระอาจารย์ปากเปียกหมดเลย
เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ก่อน
มาบอกพระอาจารย์เนาะ ไล่น้ำซะก่อน คือถึงฉันไปก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นคาร์บอนค่ะพระอาจารย์ไม่เป็นไร
อ๋อไล่ระบบด้วยครับผม
ค่ะอันไหนจ๊ะ
ตัวนี้มีหลังคาบังฝนบังแดด
ค่ะที่ดีค่ะแจ๊ดคิดได้พอดีแล้วก็พระอาจารย์ก็แนะนำด้วยค่ะ
เหมาะที่ไหน
ได้ท่านอำนวยความสะดวกทุกอย่างอ่ะก็เลยเสร็จเนาะก็ดีใจ
แล้วก็ป้ายมาติดตรงนี้น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้ำแมกเนติกก็ได้ค่ะพระอาจารย์นะ
น้ำดื่มแมกเนติก
ใช่ค่ะน้ำดื่มแมกเนติก
เพื่อสุขภาพ
ค่ะ ได้ โอ้โห
แต่สิ่งดีๆ
หนูนึกค่ะหนูนึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะที่นี่นะหนูนึกเคยดูเธอที่นี่นะจะมีกำลังมีพลังในการที่จะ ทำให้ร่างของตัวเองเนาะมีสุขภาพแข็งแรงได้ทำสิ่งดีๆอีกเยอะเลยค่ะแจ๊ดนั่นเห็นไหมแจ๊ดก็ทำเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะฮะ
เออแจ๊ก็เก่ง
โอ้ยหน่อยเดียวเอง
หน่อยเดียวเองแต่เหงื่อค่ะแต่เหงื่อเยอะค่ะ
เป็นคนกรอกน้ำนี่แม่ก็งงเขาจำเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
เขาเป็นคนกรอกน้ำ
คนกรอกน้ำอยู่ที่นี่แหละค่ะได้น้องนี่แหละค่ะที่ทำให้งานเจริญเติบโตตั้งแต่แรก
แล้วได้เงินเดือนไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะมีแต่องค์กรค่ะ
อ๋อมี
เป็นธุรกิจบุญค่ะเป็นบุญค่ะก็บอกคนดื่มน้ำบอกบุญแจ๊ก็ได้บุญไปทำงานไปค่ะ
ทำตัวนี้แต่ผมไปทำอีกอาชีพหนึ่งเป็นรายได้ครับผมเกี่ยวกับ
อ๋อเป็นรายได้
ได้
โทรศัพท์ในราคาประหยัด
รายได้ได้รายได้แต่ว่าได้ทำบุญกับน้ำนะแต่ก็เกิดรายได้ค่ะ
ครับได้ทำบุญกันนะ
สาธุ
ค่ะ อันเฮ็ดอันกอกน้ำอันแบ่งคนไปเงินไหลซ้ายไหลขวาบุญแจ๊ดค่ะค่ะ ก็อันนี้ก็ได้บุญคือกันนะ ค่ะ ก็ดีใจ
ยังไม่เสร็จไม่มีเดี๋ยวเราต้องไปติดตั้งตัวอะไร
ใช่ใช่ก็รอทำตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนค่ะก็เนี่ยค่ะ
รอไล่ก่อน
แล้วจะมีอีกตัวนะตัว
บรรยากาศ นะ
ครับตัวนี้ตัว
เป็นสแตนเลสตัว
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ตัวนี้
ป่วย
ค่ะในบรรยากาศนะของแม่สำลิดนั่งกันอยู่ไกลๆนู้นนะเจ้าของ
ฉันไปเบิ่งห้อง
คน แม่เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยยังแม่เหลือโต๊ะอาบอีกเดี๋ยวแม่ก็กลับทีแม่เหลือโต๊ะอาบเสร็จแล้วค่ะ แม่จะเมือแล้วบอก
แม่ยังไม่กลับแม่กินส้มตำก่อน
ยัง กินจะไปอยู่ทำไมล่ะไม่กินทำไมอ่ะ เรื่องอะไรหนูจะไม่กินเดินเนี่ย กินน้ำกันดีนะ ไม่กลับหรอกแม่นะหนูไม่กลับหรอกแม่นะ หนูอยู่กินข้าวกับแม่ก่อนนะ มาแล้วเนาะแม่นิวเนาะ สิไปไสเฮาก็อยู่น้ำกันเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ก็ ค่ะกำลังค่ะเนี่ยรอไล่น้ำเสร็จแล้วล่ะค่ะก็ โอ้สุดยอดจริงๆค่ะสุดยอดแบบสวยลงตัวมากนะ อันนี้คือพุทธะนะคะพุทธวจนะป่าแพงนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่พี่ณออนชอบเนาะก็คือตัวหนังสือค่ะ ดูนะพวกเรานะแบบว่า plan ไปเนี่ย ทุกจุดนะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเห็นไหมคะ คือในอาคารสถานที่ที่ใหญ่มากแล้วก็ร่มรื่นเนาะ ร่มรื่นแล้วก็สวยงามนะคะ ก็พี่ณออนมาหลายรอบแล้วนะคะ เพื่อมาแบ่งปันน้ำแมกเนติกเนาะจากน้องวันดีนะคะ น้องวันดีพามาเนาะแล้วก็เสร็จแล้วแม่สำลีนะคะก็เป็นคน นำน้ำมาต่อเพราะว่าท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะ ก็สวยค่ะสวยเนี่ยรถเราตากแดดอยู่ที่นี่นะ ก็ขอบคุณ รถ น้องร่ำรวยเนาะ <laughs> พาเราไปทำความดีในทุกๆที่เลยนะคะเห็นไหมฮะเนี่ย เราก็ รู้สึกนะรู้สึกดีค่ะกับทุกบรรยากาศที่นี่นะคะก็คือตัวหนังสือสวยถูกใจพี่น้องออนมากนะคะ คือ ประทับใจที่สุดเลยคือ รูปลักษณ์ของตัวหนังสือนะคะ ซึ่ง หาถูกใจคนโบราณแบบเราไม่ค่อยได้มั้งนะก็ ต้นไม้ร่มรื่นนี่ท่ามกลางแดดเลยนะคะ อันนี้รถแม่สำลิดนะ ท่านจะเขียนด้านหลังไว้ว่าพุทธวจนะนะท่านไปทุกที่นะคะที่เป็นพุทธวจนะนะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจนะ ก็ผู้รู้ก็คงจะรู้นะเราไม่รู้นะอันนี้ก็เนี่ยค่ะ เป็นบริเวณเนาะ น้ำแมกเนติกของเรานะคะได้หลั่งไหลนะมาที่นี่นะคะก็ขอขอบคุณนะแม่สำลิดนะคะ แม่สำลิดชื่นตาเนาะที่ ได้มามอบเป็นเครื่องที่2แล้วนะเครื่องที่1ก็คือ พุทธวจนะป่าบุญมีนะคะ ของแม่ติ๋มเนี่ยเป็นเครื่องที่1ก็คือพุทธวจนะสีข้อหวางนะคะ ก็ เป็นไป ตามที่ทุกๆคนนะได้ปฏิบัติแล้วก็บูชากันอยู่นะคะเชื่อถือกันอยู่เนาะ ก็สิ่งดีที่สุดก็คือเราอ่ะดีใจนะที่น้ำแมกเนติกได้หลั่งไหลนะสู่ชุมชน ที่ รับร่มรื่นนะคะแล้วก็สวยงามแห่งนี้นะก็หวังว่าน้ำแมกเนติกนะคะจะ เป็นขวัญใจนะของทุกๆคนเลยนะคะที่มา ปฏิบัตินะคะความดีนะคะ ที่พุทธวจนะแห่งนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะ ประสบ ความสุขความเจริญเนาะทั้งผู้ที่นำมามอบแล้วก็ทั้งผู้ที่ มีส่วนร่วมนะคะทุกๆคนในวันนี้นะคะ ก็ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่16นะ16ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีแล้วนะคะ ก็คือ ต่อไปวันที่25นะคะ25ตุลานี่ก็จะเป็นเครื่องที่17นะของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีเฟสที่2แล้วนะคะ ก็ เราก็ดีใจเนาะได้แบ่งปันนะคะเนี่ยแม่ชีก็จะสุขภาพดีขึ้นนะ
เอาน้ำไปจ่อก็ไหลเองได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะจอเป็นระบบนวัตกรรมค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งเครื่อง
เป็นนวัตกรรมใหม่
อื่นๆนี่ยังใช้ปลั๊กเสียบอยู่นะคะแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ค่ะ ใช่ซอคักแท้ๆนะ ต้องสอคักๆจะได้ใช้เป็นนะคะ ก็ หลายๆคนนะคะกดยังไม่เป็นนะคะ นะเห็นไหมคะอันนี้เป็นบรรยากาศของโรงครัวนะคะ ท่านพระอาจารย์น่ารักมากนะคะท่านได้อำนวยความสะดวกให้กับเราเนาะอันนี้ว่ามีรถเนี่ยขาดเหลืออะไรวิ่งรถเอาเลยเนี่ยกว้างนะ ใช้รถนะคะในการที่จะ ทำภารกิจนะได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นนะคะ อันนี้น้ำก็หลั่งไหลแล้วนะคะ ที่พุทธวจนะ ป่าแพง อำเภอเหล่าเสือโก้กนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเป็นเครื่องที่16ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี38คน38เครื่อง38เดือนเดือนละ 1,000 บาทนะคะกำลังไล่น้ำนะ โอ้ยยอดเยี่ยมเลยอยู่ในจุดที่ดีมากเลยเพราะว่าอะไรเป็นที่ที่เป็นก๊อก <laughs> เหมือนวัดป่าขามใหญ่เลยนะมีก๊อกเยอะแยะเลยนะที่นี่ก็มีก๊อกนะ ก๊อกเต็มไปหมดเลยนะคะ ก๊อกมีอุปกรณ์ อ่างล้างจานล้างมือสำหรับญาติโยมนะก็มีป้ายว่าอย่าลืมปิดน้ำด้วยนะคะ อย่าลืมปิดน้ำแล้วก็อย่าลืมปิดน้ำนะคะแต่น้ำตัวนี้นะคะ จะหลั่งไหลนะที่นี่นะคะ เพื่อสุขภาพดีนะของผู้คนนะคะหลังจากนี้นะคะเราก็จะติดตั้งนะคะตัวอาบนะคะใน กุฏิของท่านเจ้าอาวาสนะคะและหลังจากนั้นนะเราก็จะร่วมรับประทานอาหารนะ รับประทานอาหารร่วมกันนะ เพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีเนาะนะที่น้ำเมเนติกได้มาถึงตรงนี้แล้วนะ ทุกๆคนนะก็มีความสุขเนาะในการที่ ได้ทำให้อันนั้นแมกเนติกมาถึงตรงจุดนี้ได้ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เป็นเจ้าของเครื่องนะลำดับที่16นะคะที่ รู้ว่า จะมาวัดนะท่านก็สละให้นะ สละให้เรานะเป็นเครื่องที่16แทนนะ แล้วท่านก็รอรับเป็นลำดับต่อไปนะก็ขอขอบคุณ เจ้าของเครื่อง ลำดับที่16มาณที่นี้ด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นเรื่องของการเสียสละแล้วก็การแบ่งปันท่านก็จะเอาน้ำไปให้แม่นะคะที่จังหวัดตรังนะแล้วก็จะให้คุณแม่แจกน้ำเพื่อนบ้านนะท่านก็รู้ว่า วัดยังไม่ได้นะท่านก็บอกเอาไว้ก่อนนะให้วัดก่อนนะท่านจะรอเป็นลำดับต่อไปเนาะโอ้ดีใจนะพี่น้องออนก็ดีใจมากนะคะ ที่ ที่น้ำแมกเนติกหลั่งไหลแล้วนะคะ ที่พุทธวจนะป่าแพงนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ